สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ ก็พบกับพ่ออุ้มFootballLife ครับทัศนะบานๆด้านกีฬาฟุตบอล วันนี้มาคุยกันนะครับ ตามประสาคนรักฟุตบอลสบายๆเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ประเด็นหัวข้อที่จะมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ไปลอง ยับดูตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลสักนิดหนึ่งนะครับ ตลาดหน้าหนาวรู้ว่ามีโอกาสที่จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ แต่ก็ผมยกมา 2 เคสนะครับ ก็คือมอยเซสไคเซโดของไบรตันและก็รูเบนเนเวสของวูฟแฮมตันนะครับ จากรายงานของสื่อต่างประเทศเนาะเอาคร่าวๆ รวมถึงนะครับ FSG หรือกลุ่ม Fenway Sports Group นะครับ ซึ่งนำโดยท่านจอห์น W. เฮนรี่เนี่ย ล่าสุดเจมส์เพียสนะครับ สายข่าววงในของลิเวอร์พูลก็ออกมาเรียกว่ารายงานแบบ breaking news breaking news นะครับว่า FSG ไม่ต้องการขายสโมสรนะครับ เป็นการขายหุ้นย่อยหาคนร่วมทุน แต่ก็ สื่อหรือว่าผู้สันทัดกรณีก็ให้ข้อมูลกันว่าอาจจะไม่ได้มินเขาเรียกอะไรอาจจะไม่ได้แบบ 100%ที่เจมส์เพียสรายงานนะครับ คืออาจจะต้องรอดู การเสนอนะครับ มูลค่าของลิเวอร์พูลให้ FSG พิจารณานะครับ มูลค่าทางการตลาดตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ล้านปอนด์บวกนะครับ3,000 ล้านปอนด์ขึ้นไป ถ้ามีกลุ่มทุนที่แบบเงินหนาๆมาเสนอซื้อเนี่ยก็ อาจจะมีการพิจารณาก็เป็นได้ แต่เบื้องต้นก็มีการ confirm จากเจมส์เพียสอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นการขายหุ้นย่อยเนาะ อ่ะอันนั้นรายงานก่อนแล้วกันเรื่อง FSG ที่นี้ก็จะได้คุยเรื่องของตลาดนักเตะลิเวอร์พูลแล้วก็ โปรแกรมลิเวอร์พูลที่จะเจอกับเชลซีในวันเสาร์นี้ในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับว่าจะมีการปรับทัพอย่างไร ซึ่ง JK ก็กำลังมองอยู่ว่าคนที่เล่นดีในเกมกับวูฟเมื่อกลางสัปดาห์อาจจะได้รับพิจารณาให้ลงออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ก็อาจจะลองไปจัดทัพดูเล่นๆนะครับล่วงหน้าก่อนที่จะถึงวัน เพราะว่าวันนี้วันพฤหัสเนาะพรุ่งนี้ก็วันศุกร์ก็คงจะได้มาพูดคุยกันนะครับ ทีนี้ไปดูผลฟุตบอลสำคัญสำคัญหน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้คริสตัลพาเลซครับทำเซอร์ไพรส์ หยุดสถิติชนะรวดของแมนยูเอาไว้ได้นะครับ1ประตูต่อ 1 ซึ่งปีศาจแดงเนี่ยนำก่อนจากบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับ แต่ว่า ในช่วงใกล้จะหมดเวลานะครับ มาเสียฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ แล้วก็กลายเป็นโอลิเซ่ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างไกลนะครับก็ น่าจะเยื้องมาทางขวานะครับ เยื้องมาทางขวานิดนึง และโอลิเซ่เนี่ยเขายิงด้วยเท้าซ้าย นะครับ คือลูกลักษณะแบบนี้ถ้าไม่ยิงเข้าสามเหลี่ยมก็ต้องยิงแบบ เช็ดคาน ซึ่งเมื่อคืนนี้โอลิเซ่ยิงแบบเช็ดคาน <laughs> นะครับผู้เล่นของปีศาจแดงที่ดูว่าโชว์ฟอร์มดีนะครับหนึ่งก็เท่าที่ผมเห็นก็น่าจะเป็นคาเซมิโร่ นะครับบูโน่เฟร์นันเดสคริสเตียนอีริกเซน ก็ 3 แดนกลาง แล้วก็รวมถึงดาวิดเดเคอาเมื่อคืนนี้ แม้ว่าคริสตัลพาเลซอาจจะยิงไม่ได้บ่อย แต่ช็อตแต่ละช็อตนี่คือมันจังๆ แต่ดาวิดเดเคอาเอาอยู่นะครับจนมาถึงลูก เตะมุมเอ้ยไม่ใช่จนมาถึงลูกฟรีคิกนาทีที่ 90 บวก 1 ช่วงทดเจ็บ นะครับ ก็ เป็นโอเลเซ่ที่ต้องใช้คำว่าลูกผีจับยัด ผมมองว่าปีศาจแดงค่อนข้างโชคร้ายมากกว่าที่โดนลูกนี้เข้าไปนะครับ หลายทีมก็เคยโดนครับลิเวอร์พูลก็เคยโดนไอ้ที่แบบว่าจู่ๆมาโดนช่วงท้ายเกมแล้วโดนเสียลูก set piece ลูกแบบนี้นะครับ ให้โอเลเซ่ยิงอีก 10 ครั้ง ผมว่าเข้าไม่เกิน 3 ลูกนะครับ เพราะนั้นแฟนปีศาจแดงก็ อาจจะเสียดายที่ไม่สามารถแซงแมนซิตี้ขึ้นไปรองจ่าฝูงได้ เก็บได้แต้มเดียวมี 39 คะแนนเท่ากับแมนซิแต่ว่าประตูได้เสียเป็นรองเยอะนะครับ ซึ่งคืนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดเอติฮัด เจอกับสเปอร์นะครับตี 3ตามเวลาในประเทศไทยก็รอลุ้นกันเอานะครับ โอ้ตอนนี้คืออาร์เซนอลนี่ยิ้มแฉ่งเลยนะครับ ยิ้มแฉ่งเลยแล้วรู้สึกว่าโปรแกรมสุดสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นอกจาก ลิเวอร์พูลจะเจอกับเชลซี 1 ทุ่มครึ่งวันเสาร์แล้ว นะครับ ทางด้านของ แมนยูเองก็มีคิวที่จะยกพลบุกไปเยือนอาร์เซนอลส่วนแมนซิตี้ก็จะเปิดบ้านเจอกับ วูฟแฮมตันส่วนนิวคาสเซิลจะไปเยือนคริสตัลพาเลซซึ่งผมมองว่าทุกคู่ทุกทีมมีโอกาสสะดุดอีกในสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ผมอัปเดตให้ เพื่อนๆทราบคร่าวๆ แล้วการเกี่ยวกับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ทีนี้ เรื่องของ เอฟเอคัพนะครับ เมื่อคืนลีดส์ยูไนเต็ดก็ลงเล่นนัด replay นะครับ เอาชนะคาร์ดิฟไป 5 ประตูต่อ 2 ก็เข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่าง บอแฮมวูดเหรอ แอคคาริงตันกับบอแฮมวูดนะครับ ซึ่ง คู่นี้แอคคาริงตันกับบอแฮมวูดเนี่ยใครชนะก็จะได้เล่น เป็นเจ้าบ้าน นะครับ ส่วนลีดส์เนี่ยก็จะไปเยือน ซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจว่าแอคคาริงตันกับบอยแฮมวูดเนี่ยโปรแกรมจริงๆบอกว่าอ๋อแข่งวันที่ 25 นะครับตัวทีแข่งวันที่ 25 มกราตี 2คือเหลืออีกคู่เดียวที่ยังไม่แข่งรอบนัด replay นะครับ อ่ะตามนั้นเนาะเกี่ยวกับผลฟุตบอลแล้วก็ โปรแกรมคร่าวๆ ทีนี้ไปคุยถึงเรื่องของตลาดนักเตะแล้วของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ เอาประเด็นที่เกี่ยวกับตลาดนักเตะก่อนเลยนะครับ มอยเซส ไคเซโดนะครับทางไบรตันเองออกมายืนยันว่าไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวนักเตะสำคัญในช่วงเดือนมกราคมยกเว้นนะครับยกเว้นว่า ได้เงินก้อนโตซึ่งตอนนี้ ราคาที่ตั้งเอาไว้น่าจะอยู่หลักประมาณ70ล้านปอนด์อัพนะ70ล้านปอนด์ขึ้นไปแล้วทางลิเวอร์พูลก็ยังมองว่ามันยังไม่จำเป็นแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเคยสนใจมอยเซส ไคเซโดก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับ ไบรตันเสียอีกนะครับแต่เมื่อราคาค่าตัวมันขนาดนี้ลิเวอร์พูลก็เลยยังไม่ <coughs> รีบร้อนอะไรที่จะดำเนินการดีลของไคเซโดในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ ที่สำคัญผมมองว่าไอ้เรื่องรายจ่ายเบี้ยหัวแตกนั่นแหละจุกจิกเนาะเดี๋ยวค่าออปชั่นค่านายหน้าค่าเอเย่นนู่นนี่นั่นกว่าจะจบเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งดีลที่ผมเชียร์มา 3-4 ปีแล้วครับเชียร์มาตั้งแต่ช่วงที่ลิเวอร์พูล เริ่มมีปัญหา ออกเลตเชมเบอร์เลนเจ็บนาบีเกต้าเริ่มปรับตัวไม่ได้ผมก็เคยแทบจะทุกซัมเมอร์ที่ผมก็แอบเชียร์ว่าให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไปดึงรูเบนเนเวสมา แต่ช่วงซัมเมอร์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาหรือซัมเมอร์ก่อนหน้านั้นฤดูก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่าเจ้าตัวเหมือนจะไม่ได้อยากย้ายทีมในพรีเมียร์ลีกคืออยากจะไป นู่นอ่ะบาร์ซ่ามาดริดอะไรนู่นอ่ะหรือแม้กระทั่งบางทีก็มีข่าวกับทาง แมนยูซะด้วยซ้ำ จนแล้วจนรอดเนเวสก็ยังอยู่กับวูฟนะครับมันก็เลยมีข่าวว่า ลิเวอร์พูลสนใจแล้วรายงานล่าสุดเนี่ย ก็ ต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ที่แอนฟิลด์วอชครับเขาทวีตเอาไว้ว่า ลิเวอร์พูลอาจจะต้องรอให้ วูฟแฮมตันนะครับดำเนินการด้าน ธุรกิจอะไรของไบรตันให้แล้วเสร็จก่อนของวูฟให้แล้วเสร็จก่อนนะครับลิเวอร์พูลค่อย เข้าไปฉกตัวรูเบนเนเวสในช่วงนาทีสุดท้ายของตลาดหน้าหนาว ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนส่วน พูดถึงเนเวสแล้วก็ทิ้งท้ายเลยแล้วกันนะครับอาร์ตูเมโลนะครับที่ลิเวอร์พูลยืมตัวมาจากยูเวนตุสเนี่ยอาจจะต้องยกเลิกสัญญายืมตัวเนื่องจาก มีสโมสรพาเมรัสนะครับจากบราซิลลีกบราซิลนะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญาอาร์ตูเมโลนะ อันนี้ก็ดีครับก็ปล่อยไปเนาะจะได้ไม่ต้องมาเสียค่าเหนื่อยไม่ต้องมาเลี้ยงดูปูเสืออะไรกัน ก็ถือว่าเป็นการซื้อมาแก้ขัดให้กำลังใจกันไปครับแม้ว่าเจ้าตัวไม่ได้สร้างผลงานอะไรให้กับลิเวอร์พูลเลยก็ตามนะครับ ทีนี้ไป ดูกรณีอื่นๆตลาดนักเตะอื่นผมขอไม่พูดถึงนะจูดเบลลิงแฮมผมบอกแล้วมันค่อนข้างเฝือแล้วเยอะเกินไป นะครับก็คงไปลุยกันในช่วงซัมเมอร์ดีกว่าตอนนี้ก็คงจะ เอาเรียกว่าอ่านแก้ขัดไปเท่านั้นแหละนะครับ ประเด็นสุดท้ายที่จะคุยกับเพื่อนๆแฟนลูกหนังวันนี้ก็คือเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับที่เตรียมจะจัดทัพ ยกพลบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันเสาร์นี้ทุ่มครึ่งนะทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยหัวค่ำคู่แรกเลยก็เดี๋ยวมารอลุ้นกัน JK ก็แยบๆว่าอาจจะพิจารณานักเตะที่เล่นดีในเกมที่เอาชนะวูฟนะครับเอฟเอคัพรอบ replay นัด replay เมื่อกลางสัปดาห์อาจจะได้ลงเล่นต่อในเกมกับเชลซีนะครับเพราะนั้นวันนี้ขอพูดก่อน ผมเอาแดนหน้าก่อนนะครับหลังจากที่ ฮาวิเอเรียสนะครับยกระดับในการขยับขึ้นไปเล่นตัวริมเส้นด้านขวาปกติเขาจะเล่นตัว box to box ใช่ไหมครับทีนี้เขาขยับขึ้นไปเล่นตัว ริมเส้นด้านขวาผมก็เลยมองว่า มันดีนะ มันดีนะเพราะเจ้าตัวเนี่ยอาจจะถนัดตำแหน่งนั้นก็ได้นะครับแล้วไม่ต้องมาคอยภาวะผวังเรื่องของเกมรับมากจนเกินไปก็ให้คนอื่นพวก เฮนเดอร์สันหรือก็มินเนอร์หรือเกอิต้าหรือเคอร์ติสโจนอะไรพวกนี้เตียโก้พวกนี้น่าจะเหมาะกับตำแหน่ง box to box มากกว่านะครับรวมถึงเชมเบอร์เลนด้วยนะเพราะนั้นก็ วันเสาร์นี้ถ้าให้ผมเลือกเอาแดนหน้าก่อนถ้าให้ผมเลือกนะครับ <coughs> ตามประสานแดนหน้าของลิเวอร์พูลผมไม่แน่ใจว่าดาวิดนูนเยสจะพร้อมไม่พร้อมเอาเป็นว่า ติ้งต่างว่านูนเยสยังไม่พร้อมแล้วกัน ทางขวาเป็นฮาวิเอเรียส ตรงกลางก็ใส่โมซาร่าไปแล้วก็ทางซ้ายเป็นโคดี้กักโปขยับกักโปออกไปอยู่ทางซ้ายเอาโมซาร่าลงมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ เอเลียสอยู่ทางขวานะครับน่าจะ work หรือถ้าดาวิดนูนเยสมาแน่นอนดาวิดนูนเยสต้องถูกส่งลงอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นซาร่าที่เดิมทางซ้ายเนี่ย ยังหาจุดลงตัวไม่ได้นะครับหลุยส์ดิอาซก็อีกนานโชต้าก็คงต้องรอจนถึงกุมภา นะครับ ฟาบิโอคาวันโยก็ดี ออกเลตเชมเบอร์เลนก็ดียังสอบไม่ผ่านโดยเฉพาะฟาบิโอคาวันโยผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพักหลังรู้สึกว่าเจ้าตัว มีอาการเหมือนขาดความมั่นใจลักษณะเหมือนคนขาดความมั่นใจ นะเพราะฉะนั้น JK อาจจะต้อง บ่มหน่อยหรือก็ให้ฮาวิเอเลียต คู่หูจากฟูลแลมนะครับไป นัวเนียหน่อยนะไปนัวเนียไปเขาคลอเคลียร์ให้รู้สึกว่ามีแรงผลักดันแรงกระตุ้นสำหรับฟาบิโอคาวันโยหน่อยนะให้มันดูคึกคักนิดนึงส่วนแดนกลางครับสเตฟานไบเซติชก็มีลุ้นนะมีลุ้นออกสตาร์ทเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นว่า JK จะจัดทัพยังไงเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกทีค่อยมาคาดการณ์นะครับวันนี้ก็ดูแดนหน้าเนี่ยถ้าจะจัดผมมองดูถ้าไม่มีนูนเยสก็นี่แหละที่ผมบอกซาร่าตรงกลางเอเลียสทางขวาโคดี้กัปโปทางซ้าย จัดไปเลยนะหรืออาจจะเอาคาวันโยออกเลตก็แล้วแต่ละแล้วเอาอาจจะ drop กัปโปหน่อยหลังจากที่ลงตัวจริงมา 2-3 แมตช์นะครับก็ drop เพื่อ เรียกฟอร์มนิดนึงเรียกว่ากระตุกนะ drop เพื่อเรียกกระตุกนิดนึงนะครับ อ่ะประเด็น วงการฟุตบอลเกี่ยวกับลิเวอร์พูลก็คงประมาณนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาคุยกันใหม่เตรียมความพร้อมกับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้มันสเดลเฮลผมบอกเลยนะครับทีม top six มีโอกาสสะดุดทุกทีม นะไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่จะเปิดแอนฟิลด์เจอเชลซีไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลที่จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซทีมที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับส่วนแมนซีก็จะเปิดบ้านเจอวูฟซึ่งก็เป็นทีม เขาเรียกอะไรของแสลงกับของแมนซีอยู่แล้วสำหรับวูฟเนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงแมนยูที่จะยกพลบุกไปเยือนอาร์เซนอลแน่นอนผมเชื่อว่าแฟนแมนซีแฟนสเปอร์แฟนนิวแฟนใครต่อใครอ่ะผมเชื่อว่าแอบปันใจเชียร์แมนยูแน่นอนนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้ว <coughs> ถ้าอาร์เซนอลล้างแค้นแมนยูได้นะครับคำว่าล้างแค้นหมายถึงว่านัดแรกที่เจอกันนะนัดแรกที่เจอกันเมื่อต้นฤดูกาลเนี่ยเป็นแมนยูที่เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดชนะ น่าจะชนะอาร์เซนอล3-1แล้วก็เป็นทีมเดียวที่ชนะอาร์เซนอลได้ในฤดูกาลนี้ก็คือแมนยูนั่นแหละ นะครับเพราะนั้นสุดสัปดาห์นี้มันแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทั้งทางเพจแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube เดี๋ยวกลับมาเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ